ร้านของฝาก Kiyo Kawaya บรรยากาศร้านทำเป็นเพดานสูงๆ ให้ความรู้สึกโปร่งสบาย จัดแสงไฟให้อ่อนนุ่ม มีโซนร้านกาแฟสามารถมองเห็นวิวภายนอกร้านได้ ลูกค้าที่ซื้อขนมภายในร้านมีบริการกาแฟให้ทานฟรีกันด้วยนะคะ ร้านจะเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงไปจนถึง 1 ทุ่มค่ะ ร้านนี้รวบรวมขนมขึ้นชื่อของเมืองต่างๆ ไว้หลายอย่างด้วยกัน คล้ายๆกับร้านขายของฝากโอท็อปเมืองไทยเรานี่แหละค่ะ มีทั้งหัวผักกาดของเมือง Tsuruoka แตงกวามะเขือเทศไส้คัสตาร์ด ถั่วและ มันจู ขนมพาย และขนมอื่นๆอีกเพียบเลยล่ะค่ะ ดาดะพายเป็นขนมขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านด้วยรสชาติของเนยที่มีกลิ่นหอม และหวานไม่มากของถั่วที่ทำเป็นไส้ หุ้มด้วยพายหลายชั้นแล้วอบใหม่หอมอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ดาดาโกะเป็นขนมขายดีอันดับที่ 2 ของทางร้าน ด้วยรสชาติความอร่อยของขนมปังอบ และกลิ่นหอมนุ่มของถั่วที่ทำเป็นไส้ด้านในจำนวนมากบวกกับน้ำตาลที่ลงตัว รสชาติจึงอร่อยนุ่มเต็มปากเต็มคำทานกับชารสดีเข้ากันมากๆเลยค่ะ ส่วนอันดับ 3 นั้นจะเป็น White Perry Roll เป็นโรลเค้กนุ่มๆ ที่มีไส้เชอรี่และไม่มีเชอรี่ รสชาติที่นี่จะไม่เลี่ยน ใครที่ไม่ชอบทานครีมหรือนม ถ้าได้ลองแล้วจะติดใจแน่นอนค่ะ Sankyo Warehouse เป็นโกดังเก็บข้าวถูกสร้างขึ้นมาในปี 1893 เพื่อใช้แลกเปลี่ยนสินค้าในสมัยก่อน มีทั้งหมด 12 โกดังด้วยกันค่ะ ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้งานอยู่นะคะ ที่นี่จะเป็นสถานที่โด่งดังจากเด็กสาวที่ยากจนต้องจากบ้านไปทำงานในเมืองหลวง ทุกคนจะรู้จักเธอในชื่อของโอชินค่ะ ภายในโกดังจะมีพิพิธภัณฑ์เรื่องราวต่างๆ ให้ได้ศึกษา เสียดายมากเลยตอนที่เราไปถึงนั้นเย็นไปหน่อย ทางโกดังก็เลยเริ่มปิดหมดแล้วค่ะทำให้เดินดูได้แต่ภายนอก ภายในโกดังปัจจุบันนะคะ ยังใช้เป็นที่เก็บข้าว ตอนช่วงเย็นๆนะคะ จะมี light up ให้ถ่ายภาพจากทางด้านหลังของโกดังที่เป็นแนวต้นไม้สวยงามอีกด้วยค่ะ ซึ่งฉากตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ถ่ายทำละครฉากหนึ่งในเรื่องโอชินกันด้วย ใครที่อยากมาตามรอยละครเรื่องโอชินแล้วก็อย่าลืมนะคะ จะต้องมาเที่ยวที่ Sankyo Warehouse ค่ะ ภายในบริเวณด้านในร้านยังมีที่ขายของที่ระลึก ร้านอาหาร คาเฟ่ และพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ข้าว ประวัติศาสตร์เมืองโชไน และศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ติดตามกันต่อในตอนหน้านะคะ เรายังไม่จบสำหรับทริป Yamagata-sendai แต่จะพาไปเที่ยวที่ไหน ในตอนต่อไปค่ะ